สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกมกัน เป็นเกมในมือถือนะครับ ชื่อ RoV Realm of Valor คล้ายๆเกม โมบา ทั่วไปอะครับ แต่ว่ามาเล่นในมือถือ ก็น่าจะสนุกอยู่ อืม ลอง test อินเทอร์เน็ตก่อน อ่า ส่วนใหญ่ผมจะเล่น mage นะครับ เพราะว่าผมทำ rune ของตัวเวท แล้วก็ยังไม่มีตังค์ไปทำ rune ของตัวอื่นก็เลยเล่นแต่เวทนะครับ ไม่ก็ตัวแทงที่มันเป็นเวทอะเดี๋ยวรอว่ามีอะไรคืบหน้าไหม อ่า ถ้าดูจะดู rune ก็ประมาณนี้นะครับ rune ก็จะใส่พลังเวทสีแดงทั้งหมดหกอัน แล้วก็ใส่พลังเวทกับอัตรา critical หนึ่งอันนะครับ ความจริงคือจะใส่เวททั้งหมดแหละ แต่ว่ามันไม่ตังค์ <laughs> ส่วนสีม่วงผมใส่พลังเวทกับเวทแวมไพร์หนึ่งนะครับ เวทเวทแวมไพร์ก็คือถ้าใช้ skill แล้วมันก็จะดูดเลือดนะครับ อ้าวโดนแย่ง ก็เป็นแทงก็ได้
I can bench press forty Goomba.
คือห ลายคนอาจสงสัยว่าทำไมแทงถึงเล่นแทงตัวนี้ แล้วใส่ rune เวทนะครับ เพราะว่าไอ้ส skill ทั้งหมดของมันอะยกเว้นท่าหนึ่งอะมันจะเป็นสายเวทไง เพราะงั้นตัวนี้ความจริงจะใส่อันไหนก็ได้นะ แต่ผมมีแค่ rune เวทก็เลยใส่แค่ใส่ rune เวท ใช้เป็น rune เวทนะครับ อือหือ ทีมเรามีแทงคนเดียว คือผม จะไปรอดไหม เดี๋ยวมาดูกัน เออ ลืมบอกว่าผมตั้งของไว้ไม่เหมือนชาวบ้านนะนะ ปกติชาวบ้านเขาจะ เขาจะตั้งเป็นตัวเป็นแบบของตัวนี้มันเป็นเวทใช่ไหมก็ใส่เวทหมดเลยอะไรเงี้ย อ้าวทำไมมาอ่ะโอเค คือปกติเลนบนมันจะเป็นแท้งไงแล้วแล้วตัว เวทมันมาข้างบน
This needs the Midas touch.
โอเค ก็อย่างที่บอกไปของเริ่มต้นมันจะแล้วแต่ที่เราตั้งไว้นะครับของผมมันจะเป็นแบบกึ่งแท้งกึ่งเวทอ่ะ มันไม่ใช่แค่แค่เวทอย่างเดียว
Pardon me and my bulging muscles.
เข้าไปทำไม เฮ้ย
Bring back the gold standard.
อ๋อ คือผมเข้าไปไม่ได้ไงผมตีใกล้ อลิสต้องเข้าใจนะ อลิสไปเก็บไอ้นั่นก็ได้นะรูนรูนตรงป้อมอ่ะเพราะว่ามันน่าจะหมดแล้วหรือเปล่า
Me and my bulging muscles. This
First blood! An ally has been defeated.
เนื่องจากไอ อ่าตัวมันเป็นตัว assassin นะครับ มันก็แบบวิ่งไวมี skill เคลื่อนไหวเยอะ เราเลยไม่ไล่ตามต่อ นะครับ
Bring back the gold standard.
คือถ้ามันมันมันไม่ถ้ามันดันลึกไปเราก็ไม่ควรไปนะครับ เพราะว่าอีกฝั่งมันมีป่าไง ถ้าเราดันลึกเราจะถอยยากไง คือเพราะถ้ามันไม่ อย่างเงี้ย รอเขาดันมาก็ได้เพราะว่ามันกลับใช่ ไหม
Does anyone else feel that
แล้วก็ พวก rune ใต้ป้อมอะครับถ้ามันมีก็ไปเก็บก็ได้
draft?
เพราะว่า มันก็รีมาเรื่อยๆอะเราจะได้ฟื้นเลือดกับฟื้น mana skill ถ้ามีให้ใช้ก็ใช้ใช้ไปเลยก็ได้ มันรีประมาณชั่วโมง เอ้ย นาทีนึง
Pardon me and my bulging muscles.
เนี่ยให้มันดันมา มันดันมาเราจะปลอดภัยกว่านะ เพราะว่าป่ามันมา gank เรายาก แล้วก็ถ้ามันดันลึกบัตเตอร์ไฟฝั่งเรามันอยู่ใกล้ๆเห็นปะ
This needs the Midas touch. Note to self, golden armor is
พอพอ มันไม่ทัน บัตเตอร์ไฟเมื่อกี้ฟาร์มอยู่มาไม่ทัน เราน่าจะกลับนะ
Bring back the gold standard.
An ally has been defeated.
Pardon me at my bulging muscles.
เห็นมาไม่จ้าตรงกลางมาเป็นล่างบอกให้กลับแล้วไม่ยอม กลับ
Your team has destroyed a tower.
Does anyone else feel that draft?
Defend.
รอมีคนจะลงมาไหม
Attack the enemy's defense tower.
ไม่มี
Note to self, golden armor is stupidly heavy.
โอ้โหอยู่ข้างบนเยอะมาก เราต้องรีบไปอ่ะต้องรีบกัน
Defend.
นี่คือมันไปบนหมดนะครับ เราก็เลยดันได้ เพราะว่ามันไปข้างบนหมดมันจะเอาป้อมแรก แต่ว่าความจริงทำอย่างนั้นมันมันมันไม่ได้ช่วยนะ
An ally has been defeated.
ป้อมอื่นมันจะได้หมดไง เห็นปะมันได้แค่ป้อมเดียว ความจริงเราปล่อยป้อมไปเลยก็ได้นะไอ้ข้างบนไม่น่าจะช่วยกัน
Your team has destroyed a tower. Enemy double tap. An ally has been defeated.
เห็นปะมันเสียเวลา ทั้งทั้งที่มันได้ป้อมเท่ากันเห็นปะ
Your tower has been destroyed.
ฝั่งนู้นเขาใช้ห้าคนได้ป้อมบนป้อมเดียว ฝั่งเราใช้สองคน ได้สองป้อมด้วย
Your team has destroyed a tower.
เนี่ยของชิ้นแรกของผมมันเป็นเสื้อ เกราะพลังเวท
An enemy has been defeated.
ก็คือถ้าใช้ skill แล้วมันจะเป็นแบบมี slow นิดนึง ทำไมมัน ยิงไกลเลย
This is the Midas touch.
An enemy has been defeated.
คนนึงไปกันกลาง แล้วอย่าเอาป้อมบนให้
Note to self, golden armor is stupidly heavy.
โอ้ my god ไหวไหม
You have defeated an enemy.
โอ้ my god
An ally has been defeated.
ไม่น่าจะรอดเรา
An enemy has been defeated.
เลยรอดได้ไง วะ เพื่อนดีเพื่อนดี
Pursue the enemy.
โอเคต้องกลับ
Your team has destroyed a tower.
จะเห็นว่า game นี้มันต้องใช้แบบความเป็นทีมนะครับคือแบบถ้าถ้าเราเป็นแบบลุยเดียวอ่ะมันจะ ตายง่ายมาก
An enemy has been defeated.
ถ้าเราเป็นแบบเออไม่ไม่มีทีมเวิร์กอะ
Pardon me and my bulging.
แบบถ้าเป็นแบบมีคนหัวร้อนแล้วแบบด่าทั้งทีมอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบกำลังใจมันก็ลดลงเนาะถ้าใครเล่นก็เป็นแบบใจเย็นลงนิดนึง น่าจะไปเอากลางนะครับเพราะว่าป้อมล่างมันแตกหมดแล้วถ้าเราดันลึกขนาดนั้นอุ้ยอุ้ยเยอะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เนี่ยเก็บหมดหรือเปล่า
An enemy has been defeated.
เหลือตัวหนึ่ง
Double tap.
เห็นไหมถ้าเราเปิด ดีอะไรเงี้ยทีมมันจะเล่นง่าย
Your team has destroyed a tower.
Bring back the gold standard.
Your team has destroyed a tower.
น่าจะเอาป้อมบนเพราะว่าป้อมบนเหลือหนึ่งป้อม
Does anyone else feel that draft?
โอ้เพื่อนโดนแต่เราคิวไก่ไปไม่ได้เอาป้อมมาให้แล้วกัน
Defend.
จะแอคแท็กทำไมเราเราไม่อยู่นะเอ้าทำไมป้อมยังตีวะ
This needs the Midas touch.
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Ultimate. Double tap.
Note to self.
Ultimate.
Bring back the gold standard.
Onslaught. Always shut down. Ultimate. Shut down.
ถอยตีถอย
Defend.
Does anyone else feel that draft?
Defend.
Pardon me and my bulging muscles.
Defend.
This needs the
Defend.
You have defeated an enemy. Double tap. An enemy has been defeated. The shadow.
<laughs>
Hat trick.
ที่มันแรงเพราะว่าผมเป็น skill เป็นแบบเวทนะ ใช้ rune เวทเยอะมาก
Your team has destroyed a tower. Ace. An enemy has been defeated.
โอเคเน็ตโอเคแล้ว เดี๋ยวเอาไปลอง rank กัน
Win!
<laughs> พี พี แรง เอ้ย เอ็ม วี พี เห็นนะครับว่าผมมันจะออกเป็นแบบ มีอันที่มันเป็นแบบเพิ่มพลังเวทแค่สองชิ้นอะแค่ตัวคาถาน้ำแข็งกับ อีกอันหนึ่งที่มันยังไม่ได้อะแต่ว่าไอ้เสื้อคลุมเวทก็มีนิดนึงเสื้อสีฟ้าแต่ว่า มันมันไม่ได้เยอะอะมันแค่ นิดเดียวอะ เดี๋ยวดูให้ดูการออกของครับ ผมเอามาจากในเพจกลุ่มอะ อืมตัวนี้เห็นหน้า อันนี้มันจะเพิ่มพลังเวทแล้วก็มีเกราะลด cooldown พลังชีวิตก็คือมันจะเป็นแบบ ได้ทั้งเหมือนเป็นสำหรับแท้งนะครับแท้งแท้งเวทอะได้ทั้งเวทได้ทั้งเกราะได้ทั้งเลือดอย่างเงี้ยแล้วมีเป็นแบบลด cooldown เพิ่มมาอีกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย อันนี้รองเท้าผมออกอันนี้คือเพราะว่า มันจะเป็นลดความเสียหายได้สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ ถือว่าดีแล้วก็บวกเกราะด้วย ต่อไปเป็นอันนี้เพิ่มพลังชีวิตแล้วก็เพิ่มความอ่าความเร็ว ทำให้เราเป็นแบบ อ่าวิ่งไวขึ้น ส่วน skill คือเมื่อได้รับความเสียหายจะฟื้นฟูพลังชีวิต แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ulti ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบ มันจะเป็นแบบดึง ดึงคนที่อยู่ในวงนั้นอ่ะให้เป็นแบบ stun อยู่แล้วมันแบบถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ในในวงนั้นแล้วเป็นฝั่งตรงข้ามเขาโจมตีเราอ่ะเราก็แบบ ฮิวขึ้นมาเรื่อยๆตัวอันนี้คือมันทำให้หนืดอะครับมันแบบเวลาเราใช้ skill เสร็จแล้วมันจะหนืดมาก อันนี้คือเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็พลังเวท อันนี้คือเพิ่มเกราะเพิ่มต้านทานเวทเพิ่มพลังชีวิตเห็นปะมันจะเป็นแบบก้ำกึ่งก็คือเป็นทั้งแท้งเป็นทั้งเวท ทำให้ตัวนี้มันดี